โอ้ยอยากเห็นจังเลย
มันเป็นแมคลาเรนบวกกับไอเซนไอเซนโตโน่อะ
เซนติเนลเหรอเซนติเนลก็สวยนะ
ใช่ ใช่เซนโตโน่สวยมาก
แต่ไม่มีตังค์อ่ะ
เฮ้ย ธรรมดา
พี่สองคนนี่เป็นอะไรกันอ่ะอยากรู้จัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นคนเดียวกันเป็นเป็นคนในแก๊งครับแก๊งเดียวกัน
อ๋อเป็นคนในแก๊งใช่ไหมเราเราชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรผู้ชายชื่ออะไร
ใช่หมดเนี่ย
อ้าว
จะจีบเหรอพี่หลาม
น้องน้องเหมือนว่าพอสค่ะชื่อพอสชื่อพอส
มือ อ๋อมือ
อ๋อพี่พอส
ใช่ชื่อพอส ที่มีรถเยอะๆรวยๆอ่ะ
ใช่รถเยอะๆรวยๆอ่ะ
ฟอดเดี๋ยวนะ
แม่งไม่ปล่อยขายสักคัน
ทำไมไม่ปล่อยอ่ะทำไมไม่ปล่อย
เฮ้ยเขาขายเก็บสะสมไง
เขาอาจจะเก็บสะสม
สะสมไง
อ๋อ
ใช่เขาเก็บสะสม โอ้โห
โอ้โหอ๋อถึงบางอ้อเลยทีเดียว
รู้จัก
ไม่อะไรไม่อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ยชงอะไรมาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไร
ชงอะไรมาเนี่ย
เล่นอะไรบอก
ตัวพอรถ
เออ
กูด้วยดิจะเล่นอะไรบอกด้วย
อ่ะ
นี่ก็ส่งก็ส่งโอ้โห
ไหนไหน ไหนไหนลอง entertain หน่อยดีอยากเห็นคน entertain ได้
<laughs> เอาอย่างสีเหลือง ก็เฉียบจริงๆเลยอย่างเฉียบเลย
อะไรนะอะไรนะอะไรแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เออหัวเราะ
อย่างเฉียบเลย
เบาใส่เลย
หวานหวานนี่อย่างเฉียบเลย
เอาเรื่อง
คือ
ยี่อย่างภาษาอังกฤษได้ปะพี่หลาม
ฮะ
อย่างภาษาอังกฤษได้ปะ
ไม่ได้เลยน่ะ
โอ้เออดีเหมือนกันไปเรียนนะอืม
<laughs> เออใช่ต้องไปเรียนต้องไปเรียนใช่
อยู่เรียนมาใหม่
<laughs> ขอสักป้าบเลยปะ
ใจเย็นใจเย็น
บอลโลกอะ
ทำไมฉีกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมฉีกน้องเนี่ย
โทษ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 พี่พี่มาสายนี้นะมันเป็นอย่างเงี้ย
คนดูที่ขำเก้าอี้แล้วนะ
ไม่ฉีกนี่แบบทุบละ เดี๋ยวต้องไปปั่นราคากัน
โอเคโอเค คือตรงนี้เรารออะไรกันเนี่ยตรงนี้เรารออะไรกัน
ใช่เหรอเราไปซื้อร้อยโลเลยเหรอ
นั่งคุยครับยืนคุยเล่น
ไปยืนคุยเล่นเฉยๆนะนะ
คุยเฉยๆใช่
อ่ะแล้วแล้วพี่ผู้ชายเมื่อกี้ไปไหนแล้ว พี่อะไร จีทีเหรอ
ใช่อะ ที่ ชื่อเขาชื่อจีเจป่ะ
อะไรนะ จี เจ หรือ ที จีอะไรนะ
ทีทีเจ
T ที เจ ใช่ไหม
ใช่
ไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว
Your boy right here
บอกฮู้
อ้าว แล้วแล้วแล้วเราไปให้ความหวังเขาหรือเปล่าเขาเขาถึงตามเราขนาดเนี้ย
อ่า ไม่ใช่ อุ้ย
ให้เขาไปเจอกันที่เมืองอะ
อ๋อเหมืองเมื่อกี้นะนะที่เจอกันเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
รู้จักกับพวกนี้มั้งอืม
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วแล้วทำไมเราอยากได้เขาเป็นเขาเป็นป้าป๊าล่ะทำไมเราอยากได้เขาเป็นป้าป๊า
แล้วเขาก็ไปยืนร้องเพลง ทำไมอยากรู้ทำไม
ใช่ใช่ใช่อยากรู้ไง
เธออยากรู้อะไร
คนเราจะต้องการใครเป็นป้าป๊าสักคนหนึ่งจะต้องรู้เหตุผลไง
ฮัลโหลครับผู้ชายรับเหรียญส LOWCHA
ก็อยากมีพ่อ
อยากมีพ่อ
ครับ
อ๋
ใช
รับสอ่งพันห้าเองเหรอ
อก็เลยจะให้เขาเป็นป้าป๊าเงี้ยเหรอ
อยากมีคนดูแล ใช่
อ๋อครับทำไมทำไมดูแลเป็นแบบป้าป๊าหมาม้าไม่ได้อะทำไมต้องดูแลเป็นพ่ออะ
เอ้าเขาเขาห่วงมากกว่าไงเข้าใจปะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นแฟนคือมันจะห่วงไม่เท่ากันเหรอ
ถ้าเป็นพ่อจะห่วงมากกว่าไง ใช่เราสามารถดื้อได้ไง
อ๋
ใช่
โอเคครับ
อ
โอ้โห อะไรนี่ออกซะดังเลย
แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
เออแสดงว่าเรามีคนคุยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เข้าใจ เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยอย่างเงียบดิแฮแสดงว่าในโทรศัพท์มีหลายเบอร์อย่างเงี้ยถ้าเงียบอย่างเงี้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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 ทั้งหมด
ใช่ไหม ป้าป้าหนึ่งป้าป้าสองป้าป้าสามหรือเปล่า
ทั้งประเทศเรารู้จักกันหมดแล้ว ไม่ใช่
ฮะ
<laughs>
ฮั่นแน่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวคนขายไม้ขายเหล็กขายแร่
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
คนขายแตงโมคนขาย ส้มอะไรไปเรื่อย
อืม โอเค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 ได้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 
ได้นี่คืออะไร
ฮะ
ได้นี่คืออะไร
ได้นี่ก็คือโอเคไงมีแต่คนขายไงอะไรอ่ะ
แต่นี่อ่ะ
ทำไม
ชื่ออะไรนะชื่อมิวเหรอ
พี่เนี่
Maeosom
ชื่ออะไรนะชื่อ
ยพี่เนี่ย
Maeosom
มิว
พี่เนี่ยพี่พอดเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะไปส่งของเลเวลแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
โอเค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  อันนี้ชื่ออะไรนะมิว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 ใช่
Maeosom ครับ Maeosom ฮะอันนี้เหรอคนนี้เหรอคนนี้เหรอ มิลเชคมิลเชค
มิวครับเรียกมิวเฉยก็ได้
อันนี้อันนี้คือบอกได้เลยว่า
มิว
ไดโนเสาร์ข้างไดโนเสาร์ข้างบนก็คือแบบเบาไปเลยเพราะว่านี่คือเสือผู้หญิงตัวจริง
เฮ้ย
บอกเลยนี่น่ากลัวมากบอกเลยว่าอย่าเล่นด้วยอย่าเล่นกับไฟ
เฮ้ย ใคร ใคร
เนี่ยมิลเชคข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ย
โอ้โหก็น่าดูดูลายออกแล้วป่ะเห็นผู้
ฮะ
ใช่
หญิงนั่งมินิคอปเปอร์มานี่วิ่งก่อนคนอื่นเลยก่อนพวก
เออ
ฮะ
เลยจ้า
ใช่นี่คือแบบเรารู้เลยอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เห็น
นี่ใคร
ครับ
เลยจ้า
วะเนี่ยข้างๆนี่ใครวะเนี่ย
ผมผมผมไม่เกี่ยวครับ
เบกกี้ครับเบกกี้
เบกกี้
อ๋ออ๋ออ๋อก็ว่าใคร
เบกกี้รู้จักด้วยเหรอ
Maeosom
เขาชื่อแมวชมพู
ครับ อ๋อชมพูเหรอโอเค
เรียกไปเถอะเรียกไปเถอะชื่อกูอะประมาณร้อยชื่อแล้วตอนเนี้ย เข้าเมืองมาแม่งมีทุกชื่อเลย
เอ้าไปไหนพอ
ที่แมวม่วง
เก็บ
มา
ไปไหนกันต่อ
รถเก็บรถ
เปลี่ยนเป็นม่วงอีกอะ
ได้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 
ฮะ
เบกกี้เบกกี้
ค่ะค่ะว่าว่า
เบกกี้
อะไร
คิดถึงเฉย
โอ้คิดถึงเฉยเลยโอ้
ๆใช
เขาเขา
โอ้
่
หักอกลูกพี่ผมอะเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาหักผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงคนนี้เขาหักหักอกแบบว่า
ใคร
หายไปหลายวัน
อะไรนะทีเจอะทีเจ
หักอก
เลย
อะลูกพี่ทีเจอะ
โอ้โหเกินไปนะเกิน
ใช่
ใช่เขาหักอกแบบหักอกแบบเป็นพ่อลูกเลยเป็นพ่อลูกไปเลยอะ
ไปนะ โอ้เกินไปนะ
ไม่ใช่แค่เพื่อนนะ
เฮ้ย
อ๋อนี่พี่พอสเหรอเนี่ย
ใช
ใช่
่
หายไปหลายวันไปไหนมา
ตอนแรกผมจำพี่พลอยไม่ได้ เปลี่ยนลุคหมดเลยอะ
ก็คนทักผิดประจำเลยอ่ะทักเป็นคนชื่อฟุกชื่อฟุก แล้วแต่งตัวเหมือนกันอีกอ่ะก็เลยเปลี่ยน
พี่พลอยไม่ยอมเปลี่ยนลุคอ่ะ
โอ้ยเวน้อยใจเลยเวน้อยใจเลย
เนี่ยพยายามเปลี่ยนให้ไม่เหมือนใครที่สุดแล้วอ่ะ
โอ้ไปเวน้อยใจเลยโอ้นางสาร ใส่ชุดฉลาม
คือมันไม่ได้ทักผิดแค่ฟุกอ่ะทักผิดเป็นเฟรมบ้างใครบ้างก็ไม่รู้ก็เลยต้องเปลี่ยนแบบ
อ้าวทำไมอ่ะ เออใช่ไหมใช่ไหม
ให้ไม่เหมือนใครที่สุดอ่ะ
เราลองเปลี่ยนรอยสักยัง
จำไม่ไว้
รอยสักอันนี้ก็ไม่เหมือนใครนะจริงๆอ่ะที่แขนอ่ะ
จริงไม่เหมือนใครเหรอ นั้นกระเป๋ากระเป๋าเราเปลี่ยนยังกระเป๋าเราเปลี่ยนยัง
ยังไม่มี กระเป๋าก็เอาจริงๆก็ไม่มีใครสะพายไหมอ่ะ
นี่ไงผมก็สะพายอยู่เนี่ย
มันคนละแบบกันนะอันนี้เป็นหมี
สี
อ๋อโอเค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 กระต่ายกระต่ายเปลี่ยนยังกระต่ายเปลี่ยนยัง
แต่กระกระต่ายเนี่ยน่ารักแล้ว
เออ
อ๋อกระต่ายน่ารักแล้วไม่อยากปล่อยใช่ไหม
เรื่องของเรื่องก็คือไม่ไม่เปลี่ยนไง
แต่มันจำกันทรงผมไง
ไม่ต้องถามด้วย
ทรงผมขาวไง
ถามที่แบบมันไม่น่าเปลี่ยนไปได้ไง
เราเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแบบว่าเออเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไหมตรงผม
เออ
โอ้โห
ไม่เอาไม่ชอบน้ำเงินอ่ะ
โอ้โห
ไม่ชอบน้ำเงินอีก
ก็สีม่วงเนี่ยสวย
ไม่ไม่ ชอบสีน้ำเงินแต่ทรงผมไม่ชอบสีน้ำเงิน
แต่ผมม่วงเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเราเปลี่ยนรองเท้ายังเปลี่ยนรองเท้า
แต่อ๋อ
นี่ยังไม่ตึงไม่พอเหรอ
อ่า
นี่ยังไม่นี่ยังไม่เป็นที่จดจำเลยเนี่ย
ใช่ใช่เราเราต้องหาให้คนอื่นเขาจดจำเราว่าเราเราเป็นคนยังไงไงเข้าใจปะ
ขับอเวนดอร์ใส่รองเท้าแตะอย่างเงี้ย
ขับไปแปดแข่ง
ก็
ใช่
ทั้งแตะ
เราแบบเราต้องเราต้องสร้างวีรกรรมสัก
ทำไมเล่า
ก็ได้ไงก็ได้อะ
อย่างหนึ่ง
ก็ได้แหละ
ให้คนเขาจดจำ
ก็อยากใส่รองเท้าแตะ
ในฐานะชื่อชื่อพอสใช่ไหมพอสใช่ไหม
ใส่
ใช่ใช่พอรองเท้าแตะ
ใช่เราต้องให้คนเขาจดจำ
ใส่อะไร
ไปชกนายก
ใส่คนละสีด้วย
พอดขับพอด
ทุกคนจะจำชื่อเราเพราะชื่อเราจะขึ้นใบแดงอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ใช่ทุกคนจะจำเราเลยนะ
โห ขึ้นได้ไงเนี่ย
ไม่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 เอาอันเนี้ยไม่เอา <laughs> อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เอาเอานี้ไม่เอาก็อยากให้คนจำไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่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 อย่าเลย
นี่เป็นผมผมทำแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาอันนี้ไม่เอาด้วย
เป็นที่จดจำเลยนะไม่เอาอ่ะ
อย่าหาทำนะใบแดง
โอเคโอเคได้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 
เดี๋ยวผมเป็นคนปลดแบนให้พี่เอง
ทำไมทุกคนมีตัวอะไรเกาะไปหมดเลยอะทำไมผมไม่มีอ่ะ
เนาะ
ก็บอกแล้วให้พี่ไปซื้อ
เนี่ยหลายตัวเนี่ยใช่แมวสิใช่แมวใช่แมวจีดี
บอกแล้วให้พี่ซื้ออีช่ามา
ลองลองใส่แมวลองใส่แมว
ใช่แมวจีดี ใช่แมวจีดี
ใส่หน้ากากก็ได้คนจำได้
เออว่ะเฮ้ยหน้ากาก
เฮ้
นัดใส่
นี่โคตร
ย
หน้ากากนี้รับแทงไม่ยั้งครับ
เท่ เอาจริงปะเนี่ย
เฮ้ยไปถึงมีด
พอ
เอ้ย
เก็บเลยนั่นเก็บนั่นเก็บเลยนั่นเก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้ความหมายหน้ากากนี้เหรอ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่าโอเคเลเวลไม่ถึง
มาแล้ว
หนังโป๊ไงพี่ยากไหมอ่ะ
อ้าว
<laughs> แทงไม่ยาวครับ
พอดีพี่ พี่ไม่สันทัดพี่ไม่สันทัดอะโทษที
อ้าว
กี่คนก็ไม่หวั่นนะใส่หน้ากากนะ
อ๋อพี่พี่ไม่เคยสนพี่ไม่เคยพี่ไม่
เฮ้
หยอก
เคยสนใจ
ย
หยอกหยอกหยอก
เรื่องนี้พี่ก็ขอโทษขอโทษจริง พี่เป็นคนธรรมะธรรโมอะนั่งสมาธิทุกวันอะไรเงี้ย
หนูก็คนธรรมะธรรโมแม่งไม่รู้เรื่องแบบนี้เลยเออใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไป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 ธรรมะกัน
อ้าวสรุปเรากลายเป็นคนแย่สองคนเฉยเลย
มาแล้วครับ
อ้าว
ต้องหลามรีพอร์ตหน่อยเรือเจ็บตัว
เราเราไปทำอะไรมานักหนาเลือดเต็มตัวหมดเลยเนี่ย
ไม่นะหลามก็แค่ไปเอาของจากในเซฟมาน่ะเดี๋ยวเขามาเอา
ไปไปเอาของยังไงให้เลือดท่วมขนาดนั้น
อ๋อก็เห็นมีศพอยู่หน้าประตูก็เลยเล่นซะหน่อย
อ๋อ
ผมไม่แปลกใจที่เป็นพี่น้องกัน
หยอกครับ
รองเท้านี่รองเท้านี่แบบสุดยอด
เฮ้ยมีคนคิดว่าเป็นน้องหลามปะเนี่ย แต่น้องหลามไม่ได้ใส่กระเป๋าไง
ใช่ปกติน้องหลามจะใส่กระเป๋าน่ะ ข้างหลังก็จะมีมีดมีปืนอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ น่ากลัวอยู่น่ากลัว
ใช่ก็รอคนถามอย่างเงี้ยน้องก็เอาเลยอะไรเนี่ยพี่ชายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ใช่อะไร <laughs> เอาเอาเหรอ
เอาเนี่ยห้าบาทสิบบาทก็เอาแล้วเนี่ยโว้ย
เอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่ช่วงช่วงนี้ต้องการคอนเทนต์
พี่ชาย อย่างอย่างภาษาอังกฤษนี่ยังได้ยังได้ยัง
ภาษาอังกฤษนะ
เออ
ได้ได้ได้มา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 
ได้แล้วใช่ไหมโอ้เก่งเก่งเก่งดีเหมือนกัน
ใช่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 
ว่าแต่แบ็กกี้ไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออเออ
ไหนหรอ
ทำงานผมจะทำงาน
โอ้โหตัดกูคืนด้วย
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ตัดกูคืนด้วย เอาว่า
แบ็กกี้ไปไหนนะ
อะไรกัดนักนะ
เออ
จะไปจี้เลย
ธรรมดาฮะ
ไปแล้วเหมือนกัน
ไปแล้วเหรอพี่สาว
ไปไหนอะ
ตมไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องไป
ทำไมไปไวจังอ่ะ
รีบจังอะ
พี่เนี่ย
ไป
ฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายจะเอาอาสามสี่เหรอครับ
นี่เราเป็นเพื่อนกันจริงไหมถามจริง
มีตะมีงบเท่าไหร่ครับ
เลยนะ
แล้วนี่เราเป็นเพื่อนกันจริงเหรอเนี่ย
อ่ะลองมาก่อนไม่ลองไม่รู้
จริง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 
ทำไมอะ
ทำไมเราพูดเป็นเพื่อนกันมันเสียงแบบอ้อยๆอย่างเลยอ่ะ
หกเจ็ดเลยเหรอ
ฮะ
เออ
ฮะ
ทำไมกันวะเนี่ย
เสียงแบบเราเราเสียงสองอ่ะ
อื ม
ตอนตอนพอด
ยัง
สูงสุดได้ได้แค่นั้นใช่ไหมอ่ะ
ตอนพอดคุยกับเราพอดไม่ใช่เสียงนี้อ่ะ
โอ้โห
ใช
ไม่ไม่
่
เสียงเดิมเหมือนเดิมนะเออ
ก็ปกตินะ
อ๋อ
ใช่ เราเนี่ยไม่ปกติ
ปกติปกติ
เราในสิบเสียงอะ
ม
ไม่คิดเองอ่ะเราคิดเองอ่ะดูดิ
โอเคโอเค โทษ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 ได้ไหมล่ะโทษได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
เออ
มีคนจับผิดอะ
ใช่ใช่ใช่
เฉยจับผิดเฉย
ชอบน่ะจับผิดเรื่องชาวบ้านน่ะวันๆก็ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ไถ่ตังค์เอาน่ะ
ขอตั้งหน่อยดิ
โอ้โหอย่างชอบเลย
อะไรนะ
พี่รามขอตั้งหน่อย
เฮ้ยผมบอกเลยนะถ้าคนที่ได้ตังค์ผมคือเมียผมเท่านั้นนะบอกว่าตอนนี้นะ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่พอส
ว่าไง
เออ
พี่พอสมีคนสนใจ
ว่าไง
อาร์ สามสี่น้องอ่ะให้ตั้ง เจ็ดจุดห้า เอ็ม นะ
โอ้เอาดิงั้นน่ะ
เอาเอาดิ
เอาดีวะเอาไปรวยวะ
เอาดิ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 
รออะไรล่ะ
จัดเลยจัดเลยรออะไรจัดเลย
ขายเลยขายไปเลย
โอเคปล่อยดีกว่าเอาตังค์แต่มีตังค์ก็เท่านั้นนะตอนนี้ไม่มีไม่มีรถอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเขาเนี่ย
เออถ้ามีตังค์ไม่มีคนขายรถก็เท่านั้นอ่ะ
กำลังหาที่ปิ้งอยู่ครับ
จี
ใช่
แมวแม่งเอ้ย
เว้ย
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปใส่มาใหม่ อาร์ สามสี่ สบายสบายอยู่
อยากอยากทุบแมวบนหัวทำไง
เออก็ค่อยไปเอามาใหม่ก็ได้เอากำไรไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้หาตังค์ไปโอเคครับพี่พอสขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปรับ
ที่
ครับ
ก่อน
อย่าไปทุบหัวเขาเลยเดี๋ยวพอเขาแบบสับรางไม่ทันเดี๋ยวเขาก็
พอด พอด
ฮะ
เขาก็โดนทุบหัวเองอะ
พอดอยากทุบแมวบนหัว
โหล
ถูกถูกอ๋อใจเย็นนะ
อย่าไปทุบเลยอย่าไปทุบเชื่อพี่ดิเออ เดี๋ยวมันสับเดี๋ยวมันสับรางไม่ทันเดี๋ยวก็โดนผู้หญิงก็ทุบเองแหละเชื่อดิ
ทำไมอ่ะ โอ้ย
เอาโถแมวหลุดออกมาแล้วหายไปเลยไม่น่าเลย
เอ้ย
สับรางทีหกเจ็ดคนนะมันไม่ทันอยู่แล้วเข้าใจป่ะ
โอ้โหก็น่าหกเจ็ดคนแล้วดูวิ่งแบบมินิคูเปอร์ปุ๊บวิ่งแบบอื้อหือ
เออ ใช่ ไวขนาดนั้นน่ะ
อืม
สวัสดีครับ
หมอเหมือช่างอะไรเงี้ยเอาหมด
ครับ
สวัสดีครับ
เลยอ่ะ
เอ่อมีปูนขายไหมครับ
เกินไปช่างไม่คุย
ไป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 เราเราไปทำงานเราไป
อืมไม่มีครับ
ไปไปซื้อรถไป
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับคุณโดเนีย
ไม่กล้าทำงานแล้วเนี่ย
อะไรนะ นาเนีย
เจอกันครับ
นาเนี่ยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับคุณโดเนียเอ้ยนาเนีย
บ๊ายบายครับพี่พลอยบ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันครับเจอกันครับคุณพอสเจอกันครับ
ครับผม
ครับผม
อะไรนะ
ฮั่นแน่นินทานินทาปะเนี่ยนินทาปะเนี่ย
พี่ชาย พี่ชาย
อย่านะอย่านะรู้
พี่ชายมีปูน
<laughs>
ทันนะแน่ไร้กัดนักนะ
ขายเปล่า
นินทาปะเนี่ย
มีเดินกลับมาแล้วนะ
เดินกลับมาเฉย
เออนินทาปะเนี่ยอย่านะอย่านะ
ก็ไปชี้เขาทำไมล่
เอาเห
ว่าแล้วเมื่อ
ะ
รอชี้เหรอ
กี้เดินออกมาถึงหาชิวว่าแล้ว จามไม่หยุดเลยเมื่อกี้จามไม่หยุดเลย
เออว่าแล้วว่าเราต้องมีต้องมีมั้งอะ